Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 351 จอมพลังมังกร คชสาร ชายหนุ่มคนนี้เป็นบุตรชายของสังฆราชออกัสมังกรคชสารสวรรค์ หัวใจของหยางฉีเริ่มเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยเมื่อเขามองไปที่เขาสัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยวของออร่าของมังกรคชสารเลือดของเขาบริสุทธิ์แน่นอนและมีพลังที่พลุ่งพล่านซึ่งเคยปรากฏในช่วงแรกๆของจักรวาล มันเป็นพลังระดับสูงและเมื่อพิจารณาแล้วจอมพลังมังกรคชสารนี้เหนือกว่าทูตดอกบัวแดงหรือตี้สือเต้ามาก หยานวูปิงก้าวไปข้างหน้าและเหยียดแขนที่ผอมแห้งออกไปข้างหน้าหยางฉีเจ้ามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาใช่ไหมจอมพลังมังกรคชสารเป็นไปได้ไหมว่าในฐานะบุตรชายของสังฆราชออกัสมังกรคชสารสวรรค์เจ้ารู้สึกว่าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะทำตัวเป็นสัตว์เดรัจฉานและยั่วยุพระมารดาอย่างเปิดเผย ข้าดีใจที่เจ้าก้าวไปข้างหน้าเพื่อพูดคุยหยานวูปิงจอมพลังมังกรคชสารกล่าวก้าวไปข้างหน้าเขาประสานมือไว้ด้านหลังและพูดต่อข้ามีคำถามที่ต้องการคำตอบตะเกียงกำเนิดการเคลื่อนไหวแห่งโชคชะตาของตี้สือเต้าระเบิดเมื่อครู่ที่ผ่านมาบ่งบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วพ่อของเขาโกรธมากและยื่นคำร้องต่อสังฆราชออกัสซึ่งส่งข้าไปสอบสวนเจ้าฆ่าเขาหรือเปล่า มันไม่สำคัญว่าเจ้าจะปฏิเสธมันหยานวูปิงหนึ่งในปรมาจารย์ของกองทัพมังกรคชสารกล่าวดวงตาของเขากระพริบด้วยแสงที่น่ากลัวสังฆราชออกัสได้ทำนายความจริงแล้วและรู้ว่าเจ้าต้องรับผิดชอบเจ้ามีน้ำดีที่น่าทึ่งอะไร เจ้าไม่รู้หรือว่าตี้สือเต้ามีความสำคัญและมีตำแหน่งสูงแค่ไหน เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถฆ่าคนแบบนั้นได้ทุกเมื่อที่เจ้าต้องการเจ้าไม่กังวลเกี่ยวกับสังฆราชออกัสที่จะลงโทษเจ้าหรือ ข้าแก่และป่วยหยานวูปิงตอบทุกวันนี้เหลือน้อยกว่ากลับแล้วถ้าข้าตายไปก็คงไม่สำคัญอะไรอย่างไรก็ตามเมื่อมารดาศักดิ์สิทธิ์มอบงานให้ข้าข้าจะทำมันให้เสร็จเธอเป็นคนที่ช่วยข้าจากสถานการณ์ร้ายแรงเมื่อหลายปีก่อนและด้วยความใจดีของเธอข้าสาบานว่าจะปกป้องทุกคนที่เธอห่วงใย ตี้สือเต้าและทูตสวรรค์บัวแดงสมรู้ร่วมคิดที่จะทำร้ายนายน้อยของบ้านข้าดังนั้นแน่นอนว่าข้าฆ่าพวกเขาถ้าพ่อของตี้สือเต้าโกรธเรื่องนี้ให้เขามาหาข้าเพื่อหาทางแก้แค้นข้ายินดีที่จะพบเขาในลานประลองราชาช่องเขาเพื่อต่อสู้กับมัน แม้ว่าหยานวูปิงยังคงก้มตัวและเหี่ยวเฉาเช่นเคยแต่คำพูดของเขาถูกพูดด้วยพลังของดาบคมที่แทงเข้าไปในสวรรค์ทำให้เขาดูน่ากลัวทีเดียว นั่นเป็นคำพูดที่ไร้สาระหยานวูปิงจอมพลังมังกรคชสารกล่าวอย่าลืมว่าเจ้าไม่ใช่กึ่งอมตะเจ้ายังคงเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นเพียงนักรบพลังปราณเมื่อพิจารณาว่าเจ้าเพิ่งยอมรับว่าได้ฆ่าตี้สือเต้าเตรียมรับโทษที่ภูเขาลอยฟ้าได้เลย ข้ายอมรับการลงโทษได้แต่ถ้ามารดาศักดิ์สิทธิ์เห็นด้วยและถ้าใครพยายามจะลงโทษข้าโดยที่เธอไม่ยินยอมข้าจะลดโทษให้ทันทีทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่จอมพลังมังกรคชสารเว้นแต่จะเป็นเรื่องสำคัญ นายน้อยกับข้าก็จะไปแล้ว เดี๋ยวก่อนจอมพลังมังกรคชสารกล่าวและมองไปที่หยางฉีขณะที่เขาทำเช่นนั้นพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็ปะทุออกมาจากตัวเขาชนิดที่สามารถทะลุทะลวงสวรรค์และก่อตัวเป็นทะเลได้เขามองดูราวกับภาพของความอ่อนน้อมถ่อมตนเขากล่าวว่า ดังนั้นเจ้าคือบุตรของพระมารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่ข้าสามารถบอกได้เจ้าเป็นเพียงขยะพระมารดาจะให้กำเนิดบุตรชายเช่นเจ้าได้อย่างไรยังไม่ได้เป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เลยเหรอ ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ด้วยข้าเส้นเดียวจากหัวของข้าเจ้าฟังข้าเราอยู่บนภูเขาลอยฟ้ารถไฟผ่านการต่อสู้เทียบกับเราแล้วเจ้าเป็นแค่คนขี้ขลาดไร้กระดูกสันหลังทำไมเจ้าไม่หยุดซ่อนหลังหยานวูปิงแล้วเผชิญหน้ากับข้า อย่าไปฟังเขานายน้อยหยานวูปิงกล่าวเขาแค่พยายามทำให้เจ้าโกรธอยู่กับข้าที่นี่จะไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้ เขาโบกมืออย่างไม่ใยดีอย่างฉีก้าวไปรอบๆหยานวูปิงเจ้าวางแผนจะทำอะไรจอมพลังมังกรคชสาร เรียบง่ายเจ้าเป็นลูกของมารดาศักดิ์สิทธิ์ข้าเป็นลูกชายของสังฆราชออกัสโดยพื้นฐานแล้วเรามีฐานะเท่าเทียมกัน เราทั้งคู่เป็นนักรบที่ต้องขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยไฟและเลือดฟังนะข้าไม่ได้จะรังแกเจ้าสิ่งที่เจ้าต้องทำคือยืนขึ้นด้วยการสะบัดนิ้วเพียงครั้งเดียวถ้าเจ้าทำเช่นนั้นข้าจะปล่อยให้หยานวูปิงหลุดพ้นจากข้อหาฆ่าตีชี้เต้าเจ้าคิดว่าไง ทางเลือกคือให้หยานวูปิงเผชิญกับปัญหากองโตแม้แต่มารดาศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถปกป้องเขาได้ จอมพลังมังกรคชสารไม่ได้ทำสิ่งใดเพื่อปกปิดความชั่วร้ายในดวงตาของเขา อย่าใส่ใจเลยนายน้อยหยานวูปิงกล่าวข้าอยากรู้จริงๆว่าเขาคิดว่าจะก่อปัญหาอะไรกับข้า การดีดนิ้วเพียงครั้งเดียวหยางฉีก้าวไปข้างหน้าเสื้อคลุมของเขากระเพื่อมไปตามสายลมพลังปราณมหาศาลพุ่งออกมาจากเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนละคนในพริบตา บูม พื้นที่รอบตัวเขาแตกเป็นเสี่ยงๆและท้องฟ้าก็กลายเป็นสีดำสนิทดวงดาวและกลุ่มดาวจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นด้านบนและพลังของดวงดาวก็ลงมาในลักษณะที่สั่นสะเทือนสวรรค์และพลิกแผ่นดิน เจ้าคิดจะฆ่าข้าด้วยการสะบัดนิ้วงั้นเหรอข้าจะฆ่าเจ้าแทน บูม หอกเทพเวจีปรากฏอยู่ในมือของเขาและสวรรค์แห่งกองทหารของพระเจ้าเริ่มแผ่ขยายออกไปเปล่งประกายด้วยแสงปราดเต็มไปด้วยเพลงสรรเสริญอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีทั้งความยินดีและคร่ำครวญในเวลาเดียวกันราวกับว่าเกิดนรกขึ้นแล้วครั้งเล่าในโลกมนุษย์ โดยไม่ลังเลใดๆหยางฉีพุ่งไปที่จอมพลังมังกรคชสารหอกเทพอเวจีระเบิดด้วยสายฟ้าที่แตกเป็นเสี่ยงๆขณะที่มันทะลุผ่านอากาศ ในชั่วพริบตาหอกก็เจาะเข้าที่คอของจอมพลังมังกรคชสาร อะไรกัน รูม่านตาของจอมพลังมังกรคชสารตะลึงงันเขาไม่เคยเดาได้เลยว่าหยางฉีซึ่งเป็นตำนานที่อ่อนแอจะโจมตีเขาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เขาโบกนิ้วไปในอากาศทันทีนิ้วที่กว้างพอๆกับแขนของคนทั่วไปมันถูกล้อมรอบด้วยแสงสีทองริบหรี่และทำให้เสียงแตรของมังกรคชสารดังก้องออกมา ผู้ทรงอำนาจเป็นของกองทัพแห่งทวยเทพนิรันดร์เป็นเพียงความว่างเปล่าการแสดงออกของหยางฉีมืดมนในขณะที่เขาดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าดูเหมือนว่าเขาสามารถบดขยี้สวรรค์ทั้ง9และ10แผ่นดินได้และในความเป็นจริงเขาก็ถูกรายล้อมไปด้วยเสียงแตรของมังกรคชสารและรัศมีที่ระเบิดได้ของเทพมังกรคชสาร มีภาพปรากฏอยู่ข้างหลังเขาซึ่งมีหัวเป็นช้างและร่างกายของมนุษย์ซึ่งกำลังเหวี่ยงงวงอันทรงพลังของเขาไปในอากาศที่ราบสูงทั้งหมดของเลวีอาธานสันสถาน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆปรากฏขึ้นด้านบนและบุคคลที่มีชีวิตทั้งหมดรู้สึกว่าพลังชีวิตของพวกเขาสั่นสะเทือนราวกับว่าวิญญาณของพวกเขาอาจถูกกระชากออกจากสิ่งเหล่านั้น ฟุบ ไม่มีพิธีรีตองใดๆหอกเทพอเวจีโดนนิ้วของจอมพลังมังกรคชสารหยุดมันอย่างเย็นชา จอมพลังมังกรคชสารเตรียมพร้อมที่จะออกไปอย่างเต็มที่เพื่อปลดปล่อยการโจมตีสวนกลับเว้นแต่ในช่วงเวลานั้นเองเขาก็ตระหนักได้ในทันทีว่าเขากลัวหยางฉีโดยสัญชาตญาณในความเป็นจริงพลังปราณที่แท้จริงของเขาจะไม่ตอบสนองต่อทิศทางของเขาด้วยซ้ำและกำลังหลั่งไหลเข้าสู่หยางฉีและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา พลังปราณที่แท้จริงของจอมพลังมังกรคชสารนั้นเหมือนกับเด็กที่หลงทางมาหลายปีเพียงเพื่อตามหาแม่ของเขาและรีบไปหาเธอ ในบางแง่ความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารที่ทำลายล้างนรกนั้นสร้างความเสียหายให้กับผู้ที่มีเลือดมังกรคชสารได้แย่กว่าการทำร้ายเทพมารจากนรกเสียอีก จอมพลังมังกรคชสารดึงนิ้วของเขากลับมาและกำมือแน่นเป็นกำปั้น กำปั้นของเขาเริ่มเปล่งรัศมีศักดิ์สิทธิ์ในทันทีทำให้อากาศรอบตัวแตกเป็นเสี่ยงๆและทำให้เขามีโอกาสกระโจนถอยหลังขณะที่เขาทำเช่นนั้นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาก็ขว้างขวานขึ้นไปในอากาศเพื่อให้เขาคว้า ทันทีที่เขาวางมือบนมันเขาก็ฟันมันออกไปต่อหน้าเขาทำให้เจตจำนงอมตะที่อยู่ภายในนั้นเชื่อมต่อกับระนาบอมตะบางอย่างและเททะเลแห่งพลังลงไปในนั้นทันใดนั้นประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวข้ามมิติหลายแห่งในพื้นที่ก็แตกเป็นเสี่ยงๆและร่องลึกขนาดใหญ่ก็ถูกถอนออกจากพื้นดิน ความตายจะเหี่ยวเฉาความจริงจะถูกคว่ำมีเพียงกองทัพแห่งทวยเทพเท่านั้นที่เป็นอมตะหอกของหยางฉีสั่นสะเทือนในขณะที่บังคับให้มันดึงพลังของมนทินแห่งที่เป็นอมตะในเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพของเขาต้องขอบคุณพลังปราณที่แท้จริงที่เขาเพิ่งดูดซาบจากจอมพลังมังกรคชสารตอนนี้เขาสามารถแตะเข้าไปในฝุ่นเหล่านั้นได้ หอกพุ่งออกมาหนาแน่นราวกับป่าซึ่งกระแทกเข้ากับขวานขนาดมหึมา เสียงกรีดร้องดังขึ้นเมื่อหนึ่งในผู้รับใช้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของจอมพลังมังกรคชสาร ระเบิด หยางชีบินผ่านกลุ่มหมอกควันเลือดและคราบเลือดโดยใช้ท่าเดียวกับที่เขาเคยใช้เพื่อคว้าป่านิรันดร์แม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถใช้หัตถ์เทพเองเดียวได้อย่างเต็มที่แต่เขาก็สามารถเรียกความหมายทั่วไปบางอย่างของมันได้ทันใดนั้นอากาศเริ่มตกผลึกและปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อีกคนที่ช้าเกินกว่าจะหลบให้พ้นทางก็ถูกบดขยี้จากนั้นก็ระเบิดออก เขาฆ่าพวกเขาสองคน ดูสิปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อีกคนเสียชีวิตแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นมนุษย์หรือเปล่าและเขาเป็นตำนานจริงหรือเขาสามารถยืนหยัดต่อสู้กับจอมพลังมังกรคชสารได้และเขากำลังฆ่าผู้เข้าร่วมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของจอมพลังมังกรคชสาร พระเจ้าข้าฝันไปหรือเปล่า ร่างของปรมาจารย์ที่กำลังดูการต่อสู้ตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนสวรรค์โลกกระจกจอมพลังมังกรคชสารตะโกนด้วยความโกรธก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าการสะบัดนิ้วเพียงครั้งเดียวสามารถฆ่าหยางฉีได้แต่กลับพบว่าหยางฉีกำลังฆ่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอย่างสบายๆมันเป็นความอัปยศอดสูอย่างที่สุดที่สามารถทำลายชื่อเสียงของเขาในภูเขาลอยฟ้าได้ เขาลุกขึ้นสูงและตรงล็อกอากาศในพื้นที่จากนั้นส่งขวานของเขาบินไปตามเส้นทางที่ลึกซึ้งไปยังหยางฉี ตาย วินาทีนั้นเองที่เสียงถอนหายใจดังขึ้นและนิ้วข้างหนึ่งก็หยุดแรงโน้มถ่วงของขวานไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหยานวูปิง พลังปราณที่สำคัญในบริเวณนั้นสงบลงและอากาศก็นิ่งพลังปราณสีขาวหมุนวนออกมาซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดกับประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวข้ามมิติที่อยู่ใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว นี่ไม่จำเป็นจริงๆจอมพลังมังกรคชสารหยานวูปิงกล่าวเจ้าและนายน้อยต่อสู้กันมา 2-3 รอบแล้วและเห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้อันที่จริงเขาเริ่มฆ่าคนรับใช้ของเจ้าแล้ว เจ้ากล้าดียังไงมาขวางทางข้าหยานวูปิงจอมพลังมังกรคชสารตะโกนด้วยความโกรธขณะที่เขาทิ้งตัวลงกับพื้นใบหน้าแดงก่ำเขาพูดว่าแล้วนั่นหมายความว่ายังไงล่ะเจ้ากำลังพยายามก่อสงครามระหว่างพระมารดากับสังฆราชออกัสใช่หรือไม่ หลังจากหายใจติดขัดหยานวูปิงกล่าวว่ามีพยานมากมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เจ้าบอกว่าถ้าเจ้าชายสามารถยืนหยัดได้ด้วยการสะบัดนิ้วเพียงครั้งเดียวข้าก็จะไม่รับผิดชอบต่อการตายของตี้สือเต้าเจ้าต่อสู้กับเขามากกว่าการสะบัดนิ้วเพียงครั้งเดียวในความเป็นจริง เจ้ายังอาศัยเทคนิคภัยตายที่เจ้าได้รับจากสังฆราชออกัสมังกรคชสารสวรรค์นั่นคือเสียงสะท้อนสวรรค์กระจกพิภพเจ้าทำร้ายอายุขัยตัวเองเพื่อพยายามฆ่านายน้อยดังนั้นอย่าบอกนะว่ากำลังจะกลับคำตอนนี้ แม้หยานวูปิงจะอ่อนแออย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่มีใครพลาดความจริงที่ว่านิ้วที่ผอมแห้งของเขาได้ปิดกั้นแรงโน้มถ่วงของวัตถุอมตะโดยไม่ตั้งใจ ตอนที่ 352 ชนเผ่ามังกันคสาร จอมพลังมังกรคชสารจ้องมองอย่างเป็นลางไม่ดีที่หยางฉีจากนั้นกลับมาที่หยานวูปิงดูเหมือนว่าเขากำลังชั่งใจว่าจะสู้ต่อไปหรือไม่และความอาฆาตพยาบาทในดวงตาของเขาก็ไม่ได้รุนแรงไปกว่านี้แล้วเขาเสียหน้าไปมากเป็นความอัปยศอดสูที่เขาไม่สามารถยอมรับได้ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็หายใจออกยาวซึ่งดูเหมือนจะทำให้เขาสงบลงเจ้าชื่อหยางฉีใช่ไหม เจ้าทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่นี่แต่ข้าต้องใช้เส้นทางที่สูงดังนั้นข้าจะไม่ยืนดูการทะเลาะวิวาทในอนาคตต้องระวังข้ารู้ดีว่าเจ้ามาจากทวีปมรกตทั้งครอบครัวของเจ้ายังอยู่ใช่ไหมทำให้ข้าโกรธและทุกคนที่เจ้ารู้จักอาจถูกกำจัดออกไป ข้าท้าให้เจ้าทำอย่างนั้นหยางฉีพูดอย่างเคร่งขรึมถ้าเจ้าแต่ต้องคนที่ข้ารู้จักหรือทำอันตรายต่อย่าใบเดียวในทวีปมรกตข้าจะฆ่าเจ้าข้าสาบานเลย จอมพลังมังกรคชสารผงกศีรษะไปด้านหลังและปล่อยเสียงหัวเราะออกมาเจ้ายังคิดว่าเจ้าเหมาะกับข้าไหมถ้าเท่าหยานไม่เข้าไปยุ่งเสียงสะท้อนสวรรค์กระจกพิภพของข้าคงฆ่าเจ้าไปแล้วเจ้าเลเจนดารีผู้อ่อนแอกล้าดียังไงมาฆ่าลูกน้องของข้า หลังจากครอบงำความรุ่งโรจน์ของข้าและวิธีที่เจ้ามีถ้าข้าไม่สอนบทเรียนให้เจ้าคนก็จะคิดว่าข้าเป็นเสือกระดาษเจ้าแค่รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในที่สุดมันไม่เหมือนกับว่าชายชราหยานจะติดตามเจ้าไปตลอดชีวิตมาเลยผู้ชายไปกันเถอะ จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและหายตัวไปตามด้วยเสียงพึมพำและสาปแช่งผู้ใต้บังคับบัญชา หยานวูปิงมองดูพวกเขาไปนายน้อยดูเหมือนว่าเจ้าจะน่าประทับใจมากขึ้นในขณะนี้ข้าสงสัยว่าเมื่อไหร่เจ้าจะไปถึงระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยของเจ้าตั้งตารอวันนั้นจริงๆอีกไม่นานหยางฉีตอบลดเสียงของเขาลงเขาพูดต่อว่าความจริงก็คือข้าต้องใช้พลังปราณที่แท้จริงทั้งหมดที่มีเพื่อรักษาจอมพลังมังกรคชสารไว้ในการตรวจสอบในตอนนี้ข้าไม่คู่ควรกับเขาเลยจริงๆท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงและฐานการฝึกฝนของข้าก็อ่อนแอว่ามากนี่คือข้อสรุปที่หยางฉีได้รับหลังจากการต่อสู้ จอมพลังมังกรคชสารอยู่เหนือเขาเหมามากเกินไปในระดับการบ่มเพาะพลังและเมื่อเขาใช้เสียงสะท้อนสวรรค์ทักษะแห่งพลังปราณกระจกโลกหยางฉีก็ไม่เหมาะกับเขาจริงๆเขาจะต้องแพ้แม้ว่าไม่มีทางที่กองกำลังมังกรคชสารจะฆ่าเขาได้สำเร็จ เจ้าพูดถูกนายน้อยระดับการฝึกฝนของเจ้ายังต่ำเกินไปในภูเขาลอยฟ้าเหล่าตำนานถือเป็นสาวกธรรมดาและระดับช่วงชิงชีวิตก็เปรียบเสมือนผู้รับใช้เราปฏิบัติตามแนวทางเก่าๆซึ่งในตำนานเป็นนักรบพลังปราณและถือเป็นผู้เริ่มต้นในวิธีการฝึกฝนพลังปราณ เมื่อเจ้าไปถึงระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เจ้าจะถูกพิจารณาว่าเป็นนักบุญหรือปราชญ์ปรมาจารย์หนุ่มโปรดติดตามข้าข้าจะพาเจ้าลึกเข้าไปในที่ราบสูงของเลวีอาธานไปยังสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเพาะปลูกของเจ้า นอกจากนี้เจ้ายังสามารถพบใครบางคนที่มีตำแหน่งสูงมากที่นี่ในภูเขาลอยฟ้า ฟังดูดีหยางฉีกล่าวคิดว่าจะได้เจอแม่เมื่อไหร่ เธอจะออกจากความสันโดษในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากจัดการทุกอย่างให้เจ้าเรียบร้อยแล้วเราจะแจ้งให้เธอทราบข้าจะไม่แปลกใจเลยถ้าเธอจะออกจากที่เปลี่ยวแต่เนิ่นๆเพื่อมาพบเจ้า ข้ารอได้หลังจาก20 ปี 2-3 วันจะนับไปเพื่ออะไรจัดเตรียมสิ่งที่ต้องทำนอกจากนี้ข้าต้องไปถึงระดับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ให้เร็วที่สุด ข้าบอกได้เลยว่าภูเขาลอยฟ้าไม่ใช่สถานที่สงบเงียบถ้าข้าไม่แข็งแกร่งพอข้าไม่มีโอกาสรอดชีวิต เป็นเรื่องดีที่เจ้าเข้าใจแล้วนายน้อยคนนอกส่วนใหญ่คิดว่าภูเขาลอยฟ้าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับปีศาจและความจริงก็คือชนเผ่าปีศาจเป็นคนส่วนใหญ่ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันพวกมันกระหายเลือดและรุนแรงมากคล้ายกับปีศาจมาก อันที่จริงเท่าที่พวกเราหลายคนกังวลมีความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างปีศาจทันใดนั้นความสงสารฉายแววผ่านดวงตาของหยานวูปิงในท้ายที่สุดมนุษย์เราก็มีระเบียบมีศีลธรรมมีการศึกษาและเป็นพลเมืองที่ดีนั่นคือด้านที่เราเหนือกว่าปีศาจและมารบรรพบุรุษดั้งเดิมของมนุษย์ที่ชาญฉลาดเป็นผู้คิดค้นแนวคิดเรื่องมารยาทเจ้าธรรมและศีลธรรมเขาสอนเราถึงวิธีควบคุมความปรารถนาและตัณหาซึ่งเป็นเหตุผลที่วัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของเรารุ่งเรือง หยางชี้ส่ายหัวของเขาแม้ในทวีปมอดกฎแห่งป่ายังมีชัยและผู้อ่อนแอยังเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่งถ้าเจ้าถามข้าวัฒนธรรมของมนุษย์ไม่มีศีลธรรมเป็นแกนหลัก ทวีปมรกตไม่นับว่าเป็นอารยธรรมของมนุษย์อย่างแท้จริงทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณไม่เป็นเช่นนั้นข้าได้สังเกตอาณาจักรมนุษย์ที่แท้จริงโดยส่วนตัวอาณาจักรที่มีอยู่ในระดับสูงสุดของความก้าวหน้าพลเมืองของพวกเขาทั้งหมดได้รับการขัดเกลาอ่อนโยนและสุภาพเรียบร้อยพวกเขาดูแลผู้สูงอายุและเลี้ยงดูเด็กพวกเขาไม่สนใจที่จะต่อสู้และฆ่าฟันหรือแข่งขันกันเองทุกคนอยู่อย่างสงบวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าพวกเขาเป็นสวรรค์นิรันดร์อย่างแท้จริง ดวงตาของหยานวูปิงดูเหมือนจะสูญเสียสมาธิราวกับว่าเขากำลังคิดถึงชีวิตแห่งความสงบนิรันดร์นั้น แม่ของข้าคือชนเผ่าปีศาจหยางชีถามถ้าผู้เฒ่าสิงหาคมเป็นมังกรคชสารก็มีเหตุผลว่าแม่ของข้าก็จะมีสายเลือดชนเผ่าปีศาจด้วย ไม่หยานวูปิงพูดพร้อมส่ายหัวเธอเป็นมนุษย์และพ่อของเจ้าก็เป็นมนุษย์เช่นกันอันที่จริงข้าก็เช่นกันอย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้สิ่งมีชีวิตทุกประเภทได้รับอนุญาตในภูเขาลอยฟ้ารวมถึงมนุษย์ด้วยและคนใดคนหนึ่งสามารถเป็นมารดาศักดิ์สิทธิ์หรือสังฆราชออกัสได้ แม้ว่าตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันประเพณีนิยมให้ชนเผ่าปีศาจเข้ารับตำแหน่งเหล่านั้นเสมอนั่นเป็นเหตุผลที่คนนอกเรียกที่นี่ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่าปีศาจความจริงก็คือตลอดประวัติศาสตร์ชนเผ่าปีศาจเป็นเพียงกลุ่มหลักกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ในที่สุดนักปราชญ์มนุษย์และมนุษย์อมตะก็ลุกขึ้นและบางคนอ้างว่าได้รับคำแนะนำจากกองทหารของเทพเจ้านั่นคือตอนที่พวกเขาประกาศว่าพวกเขาเป็นคนที่แตกต่างและไม่เหมือนใครแยกจากปีศาจมารผีและอื่นๆแม่ของข้าเป็นมนุษย์แล้วพ่อของข้าล่ะด้วยเหตุผลบางอย่างหยางชีรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยเขาอาศัยอยู่ท่ามกลางมนุษย์โดยตลอดและคงจะพบว่าเป็นการยากที่จะยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในเผ่าปีศาจ แน่นอนว่าตอนนี้เลือดของเขาไม่ใช่ของมนุษย์แต่เป็นของเทพเจ้าและนั่นก็ลงไปจนถึงกระดูกของเขาแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาชอบวัฒนธรรมและอารยธรรมของมนุษย์ไม่ใช่วิถีชีวิตที่กระหายเลือดเย็นชาและชอบฆ่าแบบชนเผ่าปีศาจ เมื่อมาถึงจุดนี้ในการสนทนาหยางฉีและหยานวูปิงได้มาถึงส่วนลึกของที่ราบสูงแห่งเลวีอาธานซึ่งมีเมืองขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าพวกเขามันเป็นสถานที่ที่สะอาดและเป็นระเบียบและแม้ว่าจะมีคนอยู่ไม่กี่คนแต่พลังปราณมหาศาลก็แฝงตัวอยู่ภายในราวกับว่านี่คือสถานที่ที่ปรมาจารย์ระดับสูงจะฝึกฝนการบ่มเพาะ ทันใดนั้นก่อนที่พวกเขาจะไปถึงประตูหลักของเมืองหยานวูปิงก็ร้องออกมาเสียงดัง ท่านพ่อเลวีอาธานนายน้อยมาแล้วทำไมเจ้าไม่ออกมาทักทายเขาลงจากม้าตัวสูงของเจ้าณตอนนี้หยานวูปิงไม่ได้ดูป่วยหรืออ่อนแอเลย บูม ทั้งเมืองสั่นสะเทือนและคลื่นพลังปราณที่แท้จริงแผ่ออกมาสร้างเส้นทางที่กว้างสำหรับหยานวูปิงและหยางฉีเพื่อเดินไปตามทางขณะที่พวกเขามุ่งหน้าเข้าไปในเมืองหยางฉีสามารถเห็นได้ว่าณสุดทางเดินกลางงอเมืองใหญ่มีชายชราคนหนึ่งที่มีผมสีฟ้าสดใสพาดไหล่ของเขาดวงตาของเขาเป็นสีฟ้าราวกับมหาสมุทรและเมื่อเขามองไปที่หยางฉีการจ้องมองของเขารู้สึกเหมือนคลื่นในทะเล ชายชราคนนี้คือบิดาเลวีอาธานที่หยานวูปิงเพิ่งเรียกหาชื่อของเขามาจากความจริงที่ว่าเขาเป็นหนึ่งในชนเผ่าปีศาจและเป็นร่างอวตารของเลวีอาธานที่แท้จริง มังกรคชสารและเลวีอาธานมีความคล้ายคลึงกันชนิดหนึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดบนบกและอีกชนิดหนึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรทั้งสองแสดงถึงความแข็งแกร่งในระดับสูงสุดนอกจากนี้ที่ราบสูงทั้งหมดของเลวีอาธานยังเป็นซากของเลวีอาธานขนาดมหึมาจากสมัยโบราณ ในบรรดาชนเผ่าปีศาจทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงของเลวีอาธานเห็นได้ชัดว่าเป็นเลวีอาธานที่ครองตำแหน่งผู้มีอำนาจสูงสุด บิดาแห่งเลวีอาธานถูกขนาบข้างด้วยกลุ่มปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมีดวงตาเป็นประกายราวกับสายฟ้าพวกเขาทั้งหมดเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังปราณปีศาจแม้ว่าพวกเขาจะแตกต่างจากบิดาแห่งเลวีอาธานเล็กน้อยอย่างชีสัมผัสได้ถึงรัศมีของเสืองูนกกระเรียนสัตว์ร้ายและนกอื่นๆนายน้อยนี่คือผู้ปกครองของที่ราบสูงแห่งเลวีอาธานผู้เคารพนับถือเลวีอาธานทรูทยานที่นี่คือพยัคฆ์แห่งผู้นำอสรพิษก้าวยางกระเรียนอีออนสันเขายังคงแนะนำทุกคนที่อยู่ ทุกคนที่นี่คือบุคคลสำคัญในที่ราบสูงของเลวีอาธานทั้งยังมีอำนาจและมีความสำคัญในภูเขาลอยฟ้าโดยทั่วไปยิ่งกว่านั้นพวกเขาทั้งหมดจงรักภักดีต่อพระมารดานายน้อยเจ้าสามารถเพิ่มเติมการฝึกฝนของเจ้าที่นี่และรอให้มารดาศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากความสันโดษเจ้ายังสามารถรอข่าวลงมาจากสวรรค์เบื้องบนเกี่ยวกับการแข่งขันการฝึกซ้อมที่กำลังจะมาถึงหวังว่าเจ้าจะเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ตามเวลาที่เกิดขึ้น ปีศาจต่างๆลุกขึ้นยืนเพื่อทักทาย ได้พบกันท่านผู้นำเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ตัวตนของหยางฉีในฐานะลูกชายของพระมารดาศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นความลับที่เปิดเผยคนเดียวที่ไม่ลุกขึ้นคือบิดาแห่งเลวีอาธานโบกมือทักทายเขายิ้มให้หยางฉีด้วยรอยยิ้มที่เห็นด้วยและพูดว่าเจ้าคือสิ่งที่ข้าคาดหวัดงอที่จะได้เห็นจากลูกชายของแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าเสียหน้าเธอไปแล้วแน่นอนข้ากำลังเฝ้าดูการต่อสู้ของเจ้าด้วยจอมพลังมังกรคชสารและความจริงที่ว่าเจ้าซึ่งเป็นตำนานยืนหยัดต่อสู้กับเขาโดยไม่ถูกฆ่าอืมน่าทึ่งมาก ผู้อาวุโสข้าไม่กล้ายอมรับคำเยินยอเช่นนั้นหยางฉีตอบอย่างนอบน้อม ไม่ใช่คำเยินยอบิดาแห่งเลวีอาธานกล่าวจอมพลังมังกรคชสารตัวนั้นไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหนีโดยเอาหางไว้วางงาขาเขาอาจไอเป็นเลือดเต็มกระเพาะหลังจากกลับบ้านเขามีความรุนแรงโหดเหี้ยมเย่อหยิ่งโหดเหี้ยมและอำมหิตอย่างสิ้นเชิงเจ้าวางเขาไว้ในตำแหน่งของเขาจริงๆแม้ว่าเจ้าจะต้องระวังเขาเป็นคนประเภทที่จะหาทางแก้แค้นต่อความคับข้องใจที่เล็กน้อยที่สุดและไม่ต้องสงสัยเลยว่ากำลังวางแผนหาทางเอาคืนเจ้าอยู่เราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้เจ้าปลอดภัยแต่เราไม่สามารถอยู่เคียงข้างเจ้าได้ตลอดเวลา ปราชญ์ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อีกคนกล่าวว่าเจ้าต้องระวังเป็นพิเศษในอีก 2-3 วันข้างหน้า ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำของเจ้าหยางฉีกล่าวข้าจะจำไว้แต่ถ้าเขาเป็นคนประเภทที่จะหาทางแก้แค้นต่อความคับข้องใจที่เล็กน้อยที่สุดเมื่อข้าเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ข้าเดาว่าข้าจะฆ่าเขาจากน้ำเสียงของหยางฉีราวกับว่าเขากำลังพูดถึงการฆ่าคนที่เขาคิดว่าอันตรายพอๆกับเด็กวัยเตาะแตะ นั่นคือจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่พระโอรสของพระมารดาควรปฏิบัติเจ้ารู้ไหมเจ้าเหมือนเธอมาก เธอจะไม่แสดงความกลัวแม้ว่าท้องฟ้าจะถล่มก็ตามมาดูกันว่าเจ้าจะสามารถฆ่าจอมพลังมังกรคชสารได้จริงหรือไม่หลังจากที่เจ้าเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มังกรคชสารเป็นนักสู้โดยกำเนิด ดังนั้นหากเจ้าท้าทายเขาให้ดวลกันถึงตายเขาจะไม่ปฏิเสธ ข้าไม่มีความสุขเลยที่ลูกชายของมารดาศักดิ์สิทธิ์เป็นแบบนี้ ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าจะท้าทายสวรรค์ได้ในอนาคตเมื่อเร็วๆนี้เราได้รับแรงกดดันมากมายจากสวรรค์เบื้องบน เฮ้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงตอนนี้เขาเป็นเพียงระดับตำนานและแม้ว่าเขาจะเป็นกึ่งอมตะเขาก็ไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากสวรรค์เบื้องบนได้แน่นอนเขาจำเป็นต้องก้าวไปสู่เต๋าแห่งการทำลายล้างก่อน เอาล่ะพูดพอแล้วหยานวูปิงกล่าวการพูดแบบนี้อาจทำให้เราทุกข์ใจได้ข้าจะไปที่สถานที่ทำสมาธิอันเงียบสงบของพระมารดาเพื่อแจ้งความคืบหน้าล่าสุดแก่เธอ เธอจะต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอนที่ได้ยินเกี่ยวกับการเปิดตัวของนายน้อยในภูเขาลอยฟ้า ไม่ต้องห่วงเราจะดูแลนายน้อยเองบิดาแห่งเลวีอาธานกล่าว ข้าเชื่อใจเจ้าบิดาแห่งเลวีอาธานหยานวูปิงกล่าวในที่ราบสูงเลวีอาธานไม่มีใครแข็งแกร่งกว่าเจ้าแน่นอนว่ามันจะเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากที่อื่นด้วยเหตุนี้หยานวูปิงจึงจางหายไปในความว่างเปล่าหายไปอย่างไร้ร่องรอย ห่างจากที่ราบสูงเลวีอาธานไประยะหนึ่งมีปราสาทลอยน้ำอยู่ซึ่งกองกำลังมังกรคชสารได้แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวฟันด้วยขวานขนาดมหึมาของเขาเขาแยกดาวเคราะห์น้อยออกเป็นสองส่วนปลดปล่อยพายุอวกาศ บัดซบข้าต้องฆ่าหยางฉีคนนั้นให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ